ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรกันนะคะ นี่คือลูกนกใช่ไหม
ยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
นี่ นี่คือลูกนกนะคะ เขาบินมาหาลูกเขาแล้ว
Hello, Chili. <laughs> Please subscribe. Thank you.
นกเนี่ยเขามาทำรังอยู่ตรงไหน
ในแอร์
อยู่ตรงแอร์ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม เขาอยู่ด้านหลังเลย แล้วช่างอ่ะเขาก็เลยเอาลงมาให้ใช่ไหม เพราะว่ากลัวลูกนกจะตกใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้าเกิดรังนกตกลงมามันก็ตายใช่ไหมล่ะ ก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม แต่ว่าเราก็รอให้แบบ แม่นกอะเขามาแล้วเราจะทำยังไงดีอะ
แต่ดูเหมือนแม่นกเขาไม่กลับมาเลย
ใช่ แม่นกเขา
เขาน่าจะเอามาให้ตอนเย็นนะ
แม่นกเขา เขาบินอยู่บนต้นไม้น่ะ
เนาะ
เราจะเอานกไปวางไว้ตรงไหนดีวางไว้ตรงนี้ แม่นกไม่กล้ามาแน่เลยอะ
เพราะว่ามันอยู่ตามซอกอะไรประมาณนั้นทำไมเราไม่รีบพาน้องเขาไปโรงพยาบาล
โอ้ พาไปโรงพยาบาลเหรอ
ก็จริงนี่
นี่นะทุกคน นี่
สองตัว
มีลูกนกอยู่สองตัวนะคะ ตัวเล็กๆเลย มันน่าจะหนาวปะ
นั่นดิ เดี๋ยวพาไปอยู่ที่อุ่นๆหน่อยไหม
เราพาแบบว่าเอาไปวางไว้บนต้นไม้ได้ไหม เห็นไหม
แต่น้องตัวเปียกเลย เราพาน้องมาอยู่ในบ้านได้ไหมอ่ะ
ติดนกอยู่ตรงไหนอะ
มันต้นไม้สิ
บนต้นไม้ใช่ไหม อันนี้คือนกอะไรรู้ไหมคะ
หนูเหรอ
หนูรู้ไหมนกอะไร
นกกระจอก
นกกระจอกใช่ไหม ตัวนี้จะใช่แม่นกหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้
เขากำลังบินมาแบบ จะมาหาลูกเขาหรือเปล่าอ่ะ เขาบินมาหาลูกเขาแล้ว
อันนี้เราซูมอันนี้เราอยู่ไกลกับเขามาก
นี่ไง นี่ไง แม่นกเขาบินมาแล้ว เขาบินมาหาลูกเขาแล้ว ชิว เราอยู่ใกล้ๆเขาหน่อยนะ
กระรอกมันเห็นกระรอก
นี่นะทุกคน แถวบ้านเรามีกระรอกนะ นี่นี่ <laughs> กำลังไต่ไปทางโน้นไง อุ้ย ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว นี่ นี่ตัวอะไรคะ
ค่ะ
หอยทาก
โอ้ยน้องกลัวแล้วอย่าอยู่ใกล้น้อง
ฮะ วันนี้เรามาศึกษาวงจรชีวิตของหอยทากกันนะคะ
เดี๋ยว
อืม
มาหารังนกจ้า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าทำ อย่าทำ อย่าทำเขา อย่าทำเขา นี่เวลาเขากลัวเขาจะทำยังไงคะ
เขาจะหุบแล้วก็
เขาจะหดตัวเข้าไปในไหน
ในเปลือกหอย
เออ อะไรนะ
เอาน้องมาเลี้ยงได้ไหม
เลี้ยงหอยทากเหรอ อือหือ ดูดิ
แต่น้องกินอะไรอ่ะ
ชิว บ้านเรานี่สัตว์เยอะมากเลยนะ เมื่อกี้ก็เจอกระรอกใช่ไหม เจอนก เจอกระรอกแล้วอันนี้เจออะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ
หอยทาก
เผลอๆเจองูด้วยสิ
ว้าย งูไม่อยากเจอนะหอยทากนะ
แม่อยากเลี้ยงน้องอ่ะ
อะไรนะ
น้องกินอะไรอ่ะ
ฮะ กินอะไรอ่ะ หอยทากเหรอ กินอะไร กินแมลง <laughs>
ไม่กล้าจับเลย
หาวิธีได้ไหม
อยากเอานกกระจอกมาเลี้ยงให้
<laughs> ไม่ได้ค่ะ ต้องให้พ่อแม่เขาเลี้ยงเองนะ หรือว่าเราจะเอาไปวางไว้บนต้นไม้ตรงนี้ เนี่ย พ่อกับแม่เขาเป็นห่วงนะเนี่ย
เราก็อุ้มน้องเขาไปให้แม่เขาได้ไหม
เขาจะรับกับเรายังไงอะ เขารับจากมือเราเหรอ
อ๋อ
<laughs> เขาก็อุ้มรังเขาไม่ได้ลูก
น้องส่งเสียง
ฮะ ใช่
น้องเจ็บหรือเปล่า
น้องเขาส่งเสียงอะ น้องเขาร้องจิ๊บ อ่าวางดีๆนะ ถือดีๆนะ เดี๋ยวเราจะเอารังนกนะคะ ไปวางไว้ตรงนั้น เราขึ้นไปต้นไม้ไม่ได้เพราะว่าต้นไม้มันอยู่อีกบ้านหนึ่ง
แล้วหนูต้องเอาไปวางตรงไหนเหรอ
ฮะ วางตรงนี้แหละ วางตรง เนี่ย เออนั่นแหละ
เดี๋ยวจะได้ไปหาแม่แล้วนะ
ใช่
ตอนนี้นะคะน้องชิพาน้องนกไปไว้ตรงโน้นแล้วน้องชิหวังว่าน้องนกจะปลอดภัย
ตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่
น่าติดตามชม อี พี หน้า
ค่ะ